อรุณสวัสดิ์จ้า มื้อนี้อากาศเย็นเลยพี่น้องอากาศเย็นดีขนาดเลยแต่เช้าช่วงเช้าเช้าเนี่ยเนาะ นี่ก็ประมาณหกโมงจะเจ็ดโมงเนาะ ก็ออกมาเดินดูหน้าบ้านเนาะ ชมไม้ชม ตอกไป นะคะ ต้นดอกไม้ก็สดชื่นดีเนาะ อืม ต้นไม้ต้นตอกก็สดรู้สึกสดชื่นดี อืม เนี่ยคุณตาทำไว้ให้ไว้มุมนั่งเล่นเล่นเล่นว่างั้นน่ะ เวลาอากาศร้อนๆออกมานอกนอนนั่งนอกบ้านอ่ะ อืม <laughs> เนี่ยใบวันนี้ต้นบอนบ้านยาย ชอบสีสันเขาแต่ว่าปีนี้สีสันเขาไม่ค่อยจะ เป็นสีชมพูเท่าไหร่ เนี่ย ธรรมดาปกติจะเป็นสีชมพูล้วนหมดเลยนะทั้งกระถางเลยนะแล้วก็เป็นสีชมพูเข้มกว่านี้แล้วก็มันจะมีขอบก็ก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยนะนี่มันยังมีขอบสีเขียวอยู่ยังมีใบเขียวอยู่ <coughs> ปีนี้ <coughs> อากาศมัน เราสามารถสังเกตอากาศได้ ดูที่ใบบอน ถ้าเป็นอากาศแบบ ยังไงอะ ก็ก็จะกลายเป็นสีชมพูอันนี้ช้างเผือก กำลังแตกหน่อแตกกอเยอะมากต้นมะมะมะกอสงสัยจะเป็นมะกอตัวผู้เลยเนี่ย นะมะกอตัวผู้สูงชลูดเชียวนะคะ ลงปลูกเลยเนี่ยมะละกอไม่เอาลง ไม่เอาลง พื้นดินเลยเนี่ย นี่ต้นนี้ต้นนี้เนี่ยตอนมาปลูกที่แรกต้นมะละกอน่ะ เอามาปลูกที่แรกๆนะคะ ไม่สวยเลยแบบ ไม่ฟื้นแล้วนะ ที่ไหนได้นะคะพอเขาได้ลงพื้นดินแล้วก็ เออหลุดจากกระถางแล้วลงพื้นดินแล้วก็ได้รดน้ำได้น้ำได้ท่าเขาดูเขาสวยมากเลยนะคะจะได้กินก็ได้กินต้นนี้แหละถ้าไม่เป็นตัวผู้นะ และอีกต้นหนึ่งน่ะต้นเอามาน่ะถูกปลูกพร้อมกันนะ สวยมาก ไม่ไม่ไม่รอด อันนี้ก็ต้นพริก มะเขือเทศอันนี้เนี่ยเป็นผลพวงได้จากนะคะ เรากินส้มตำเนาะกินส้มตำแล้วเราก็สาดมา สาดสาดทิ้งมานะคะ เอ่อที่มันใกล้น้ำเนาะ ก็ก็เกิด เลาะบริเวณบ้านนะ แต่เขาทำนู่นทำนี่จุกจุกจิกจิกตามเออเนี่ยมะเขือเทศเขาสุกแล้ว มะเขือได้เทศสุกแล้วเนี่ยต้นมะละกอที่เอามาปลูกพร้อมกันกับต้นนั้นน่ะเรียบร้อยแล้วไม่ผ่านแล้วไม่รอดแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่รอดแล้ว แสดงดินตรงนี้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย นี่คือ เนี่ยมะเขือเทศ อันนี้ก็คือปลูกเองโดยธรรมชาติหวานทิ้งกินผลจากพวงได้จากที่เราทานส้มตำแล้วสาดทิ้งนะสาดมานะคะ อันนี้เนี่ย ยายยายไม่มีความรู้เรื่องด้านการปลูกหรอกอันนี้นี่คือฟักทองยายก็มาซื้อฟักทองมาแล้วยายกินแล้วยายเอาเม็ดมาทิ้งไว้ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นเป็นกระจุกตรงนี้บอกให้ตาเอาไปลงลงปลูกขยายเขาก็ไม่ทำให้ยายเนี่ยดูสินี่ต้นฟักทองเลยพี่น้อง ซื้อฟักทองมา แล้วก็กินแล้วก็เอาเม็ดมาทิ้งไว้ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ต้นพริกเนี่ย ผลพวงได้จากการเรากินส้มตำแล้วเราก็ เททิ้งเทสาดมานะ เพราะว่าอันนี้มันมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้ไง มันก็อากาศไอ้ชุ่มชื้นชุ่มชื้นดีมันก็เลยขึ้นให้เนาะเนี่ย เนี่ยต้นพริกทั้งนั้นกล้าพริกทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ต้นมะเขือเทศอันนี้เนี่ย เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยกำลังได้ผลเนี่ยออกผล เนี่ยต้นบอนต้นบอนยายถ้าเวลาต้นบอนจะเป็นสีชมพูนะปีปีนี้เขาเป็นสีชมพูน้อยมากเลยเนี่ย เป็นบางใบแค่นั้นเนี่ยแปลกมากเลยปีนี้เนี่ยต้นอะไรไม่รู้เนี่ยจำยายจำไม่ได้สวยมาก มีเยอะเลยนะ เนี่ย มันมันจะเป็นหัว รากเขาจะเป็นหัวแบบเป็นหน่ออ่ะ อืม เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ยะตาปลูกอะไรไว้เนี่ยปลูกอะไรเนี่ยอันพริกทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่มะเขือ <coughs> ต้นต้นมะละกอ นี่ก็ต้นมะละกอ เนี่ย อันนี้เอาขี้วัวมาใส่ขี้วัววัวเขาไปกินไอ้ต้นอะไรกันไม่รู้ เอาขี้วัวมาใส่เนาะ เนี่ย อันนี้ต้นไอ้นั่นนี่ ให้ลูกสาวกินแล้วเราเอามาเสียบไว้เนาะ ลูกสาวเอามาเสียบใช้ลูกสาวมาเสียบไว้เนี่ยต้นไอ้ ใบแมงลัก ภาษาบ้านเฮากับอีตูเนาะ เนี่ยต้นแมงลักนะเด็ดไปกินแล้วพี่น้อง ใส่หม้อแกงไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้แกงอ่อมอร่อยมากอันเนี้ยต้นมะละกอ เราเป็นคนชอบกินมะละกอจากแกะตำมะละกอแล้วก็เลยเอามะละกอมาปลูกต้นพริกเนี่ย เนี่ยมีหมดเลยนะต้นพริกเยอะมากเลย เนี่ย ตาแกปลูกไว้นี่ นี่ต้นไม้ต้นสวนนี่นั่นก็ต้นพริกเดี๋ยวยายปลูกเดี๋ยวยายจะรดน้ำแห้งๆไงไม่รู้เนี่ย นี่กำลังออกเม็ดรู้ ต้นเล็กๆออกเม็ดแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวจะมีเวลามานั่งไดหญ้านี่ ยายก็นั่งนานไม่ได้ปวดหลัง เนี่ย เอ๊ะต้น เดี่ยงละต้นเมงลักตรงเนี้ย เนี่ยต้นพริกกำลังออกดอกนี่ก็ต้นมะละกอเนาะ เนี่ยอันนี้ต้นพริกนี่กำลังออกดอกออกผลนี่นี่ คุณตา กำลังปลูกต้นพริกกำลัง คิดไว้แกก็ทำอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เนี่ย เนี่ย ต้นมะเขือ สวยเนาะมะเขือต้นนี้เนี่ย เดี๋ยวยายจะรดน้ำต้นไม้อ่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god my god เอ้าน้ำไม่ไหลอีกหรอบอกโอ้ยนึกว่าน้ำประปาไม่ไหลอีก น้ำประปาที่บ้านไม่ค่อยไหล หยุดไหลบ่อยมาก เนี่ยตื่นมาเนี่ยเนาะเราก็มีต้นไม้ต้นตอกเล็กๆน้อยๆแล้วก็สดชื่นใจละนะ เดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้เป็นแบบ จัดจัดจัดใหม่ เอ๊เสียมไปไหนเนาะจะเป็นได้ยากสักหน่อย อ้าว แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ